นะฮะก็คือว่าไหล่ติดเนี่ยคือภาษาอังกฤษเรียกว่าเป็น frozen shoulder หรือว่าเป็น adhesive capsulitis เนี่ยคือว่าไหล่มันจะติดทุกทิศทางของการเคลื่อนไหวเลยนะอย่างรายนี้นะฮะเนี่ยดูนี่นะเรากางออกก็ติดอยู่ตรงนี้คนไข้เจ็บนะแล้วก็มาด้านหน้า พอได้เยอะนิดนึงแต่ก็ติดอยู่แค่นี้นะไปไม่ได้แล้วแล้วพอจะหมุนพอหมุนลงแบบนี้คนไข้ก็เจ็บละหรือว่าพอจะบิดด้านหลังอันนี้ก็เจ็บละ แล้วก็พอบิดมาบิดได้แค่เนี้ยนะอันเนี้ยไหล่ติดทุกทิศทางนะส่วนใหญ่เนี่ยปัญหาหลักๆเนี่ยมันเกิดจากว่ามีการอักเสบของแคปซูลเนี่ยรอบๆข้อพอมีอักเสบปุ๊บเนี่ยมันเลยให้มีการรัดของแคปซูลนะฮะทำให้การเคลื่อนไหวของข้อเนี่ยเสียไปเพราะฉะนั้นการรักษาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้ระยะเวลารักษานานนิดนึงเนาะก็คือประมาณ 8-14 เดือนเลยนะก็คือว่าช่วงแรกเนี่ยมันจะเกิดจากการอักเสบคนไข้ก็จะมีอาการปวดค่อนข้างเยอะนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เราก็จะฉีดยาลดอักเสบลดปวดอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็หรือว่าน้ำหล่อเลี้ยงข้อเทียมเนี่ยคือช่วยประทังไปก่อนนะแล้วหลังจากนั้นก็ช่วงนี้ที่มันปวดเยอะก็ฉีดยาเสร็จแล้วก็ทำกายภาพบำบัดโดยการทำ pendulum exercise การทำ pendulum exercise ก็คือว่าให้โน้มตัวไปด้านหน้าแล้วก็ค่อยๆแกว่งแบบนี้นะเพราะว่าถ้าเกิดเราพยายามจะยกแขนมันจะเจ็บเยอะนะแต่แกว่งแบบนี้จะไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะครับอันนี้หนึ่งนะอันที่สองพอหลังจากนั้นที่เราระยะฉีดยาเพื่อลดการอักเสบต่างๆเนี่ยดีแล้วประมาณสัก 3-4 เดือนนะหลังจากนั้นตอนนี้ไหล่จะเหลือแค่เรื่องติดอย่างเดียวละพอไหล่ติดอย่างเดียวเนี่ยตอนนี้ก็ค่อยมาบริหารมากขึ้นเช่นการไต่กำแพงไต่กำแพงก็คือเดินข้างแล้วก็ไต่แบบนี้ หรือว่าหันหน้าเข้าหากำแพงแล้วก็ไต่ขึ้นไปแบบนี้นะแล้วหลังจากนั้นมันก็ทำ ไอ้เรื่องอาการปวดเนี่ยสัก6 เดือนมันจะหายละแต่เรื่องไหล่ติดเนี่ยมันจะใช้เวลาประมาณ8ถึงหลังจากนั้นก็ประมาณเดือนที่8จนถึง14เนี่ยอาจจะ การเคลื่อนไหวก็จะกลับมาทั้งหมดละไม่จำเป็นต้องผ่าตัดเนาะ อันนี้พอเราตรวจอัลตราซาวด์มันจะไม่มีอะไรผิดปกติจะไม่เห็นเอ็นขาดเนี่ยเอ็นมันจะหดรัดถูกหดรัดไว้ตรงนี้อันนี้หนึ่งนะอาจจะมีการอักเสบนิดหน่อยอยู่ตรงนี้ของ biceps tendon นิดเดียวไม่เยอะนั่นพอบิดแบบนี้เนี่ยนิดเดียวเอ็นไม่ได้ขาดเลยนะตรงนี้นะแต่ว่าเอ็นมันถูกเหมือนกับมีการอักเสบตรงนี้นะ งั้นตรงนี้เดี๋ยวจะฉีดยาให้ก่อนนะฮะเนี่ยมีอักเสบตรงนี้นิดนึงของเป็น subdeltoid bursa หล่อเลี้ยงข้อเทียมหลังจากฉีดยาเสร็จก็ยาแก้ปวดก็กินเป็นครั้งคราวปวดก็กินไม่ต้องกินแล้วเดี๋ยวผมให้ยาไปทาไว้นิดนึงจบละแล้วหลังจากนั้นก็ผมแนะนำอาจจะฉีดยาเดือนละครั้งช่วงแรกเนี่ยอาจจะฉีดยาลดอักเสบ เวลาฉีดยาลดอักเสบกับน้ำหล่อเลี้ยงข้อเทียมมันดีประสิทธิภาพมันจะดีกว่าฉีดยาลดอักเสบอย่างเดียว คือฉีดเพื่อลดอักเสบกับขยายแล้วก็ช่วยหล่อลื่น นิดเดียวนะ เราไม่ได้ฉีดเข้าเส้นเอ็นนะเห็นไหมตำแหน่งที่ฉีดเนี่ยเราฉีดเข้านี่ฮะมันแยกระหว่างเส้นเอ็นกับกล้ามเนื้อออกมาเลยตรงนี้เลยเพราะถ้าเกิดเราไม่ใช้เครื่องฉีดเข้าไปเนี่ย มันเอ็นมันจะขาด ค่อยๆหงายมือนะจ๊ะนิดนึง นี่ตรงนี้ที่มันอักเสบ